สวัสดีค่ะ Taxeasy Easy by PK นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาพบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับภาษีอากรตามประมวลสากลนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ถือว่าเป็นใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ ที่จะถึงฤดูกาลในการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะสำหรับปีภาษี สองห้าหกสาม นะคะ ก็เลยเตรียมที่จะทำคลิปตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เสียภาษีเนี่ยได้นำไปศึกษากันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการยื่นแบบนะคะ เข้าเข้าเรื่องกันเลยเนาะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็เป็นภาษีประเภทหนึ่งนะคะ ที่ถูกกำหนดไว้ในประมวลสากลนะคะ ความหมายเนี่ยก็คือตรงตัวนะคะ ก็คือภาษีเงินได้ที่ เรียกเก็บจากบุคคลธรรมดานั่นเองนะคะ สำหรับ ตัว ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยผู้มีหน้าที่เสียภาษีเนี่ย คือใครบ้างนะคะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเนี่ยหนึ่งเลยนะคะก็คือคนนั่นเองขาดไม่ได้แน่นอนนะคะสองก็คือผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีนะคะสามกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะคะแล้วก็สี่ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะย้ำนะคะว่ายังไม่ได้เป็นนิติบุคคล เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าใครบ้างที่มีหน้าที่ในการ เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะเราก็ต้องทราบว่าเงินได้อะไรบ้างที่เราต้องเสียภาษีนะคะซึ่งตามประมวลสากลเนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่าเป็นเงินได้ประเภทสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงแปดนะคะ ซึ่งแล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งว่าเป็นเงินได้ที่เราได้รับแต่เราก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะเรียกว่าเงินได้ที่ได้รับยกเว้นนะคะ หลังจากที่พิจารณาได้แล้วว่าเงินได้อะไรที่ต้องเสียภาษีนะทีนี้เราก็ต้องทราบว่าฐานภาษีเนี่ยคืออะไรนะคะฐานภาษีเนี่ยก็คือตัวที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีนั่นเองนะคะก็คือฐานก็จะมีอยู่สองฐานก็คือฐานเงินได้พึงประเมินกับฐานเงินได้สุทธินะคะ ตัวเงินได้พึงประเมินในที่นี้นะคะเราก็ต้องมาดูอีกว่า เงินได้พึงประเมินที่เราได้รับเนี่ยถึงเกณฑ์ไหมที่จะใช้ในการยื่นแบบแสดงรายการนะคะซึ่งมันก็จะมีหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะก็อย่างเช่นว่าหนึ่งเลยต้องพิจารณาว่าสถานภาพของเราเนี่ยโสดไหมถ้าโสดเนี่ยมีเงินได้พึงประเมินเกิน หกหมื่น บาทถึงจะมีหน้าที่ในการยื่นแบบแต่ถ้ามีคู่สมรสมีเงินได้ฝ่ายเดียวหรือทั้งสองฝ่ายรวมกันเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะถึงจะต้องยื่น ส่วนกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งกับห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลกับคณะบุคคลเนี่ยมีเงินได้เกิน หกหมื่น บาทก็ต้องยื่นแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณภาษีตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกันนะคะที่จะ ที่จะนำพาเราไปว่าเราจะต้องคำนวณภาษีไม่ผิดนะคะ การคำนวณภาษีเนี่ยเราก็ต้องมันจะมีอยู่สองวิธีนะคะซึ่งก็คือวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะคะภาษาที่สรรพากรเขาเรียกนะคะวิธีที่หนึ่งก็คือคำนวณจากเงินได้สุทธิ วิธีที่สองก็คือคำนวณจากเงินได้พึงประเมินนะคะมันต่างกันยังไงนะคะสองวิธีนี้ทุกคนจะต้องสงสัยแน่นอน การคำนวณภาษีจากเงินได้สุทธิเนี่ยคือเอาเงินได้ตั้งหักด้วยค่าใช้จ่ายหักค่าหักด้วยค่าลดหย่อน หลังจากนั้นก็คือเขาถึงจะเรียกว่าเงินได้สุทธิตัวนี้พอได้เงินได้สุทธิเท่าไหร่ก็ไปคูณอัตราภาษี ส่วนเงินได้พึงประเมินนะคะ ก็คือเงินได้พึงประเมินเนี่ย เอาเงินได้พึงประเมินเนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนมันจะพิเศษก็คือว่าคุณเมื่อคุณคำนวณภาษีสองวิธีนี้คุณจะต้องเอามาเทียบกันอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนเนี่ยชำระสูงกว่า ก็ให้เลือกชำระตามวิธีนั้นนะคะ สำหรับแบบที่ใช้ยื่นภาษีนะคะ ก็จะมีแบบภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ด ภงดเก้าสิบสี่นะคะ แต่ในการพูดวันนี้จะเน้นที่แบบภงดเก้าสิบกับเก้าสิบเอ็ดนะคะ เพราะเป็นแบบยื่นสิ้นปีนะคะ แบบยื่นสิ้นปีนะคะ เก้าสิบเอ็ด กับเก้าสิบต่างกันยังไง เก้าสิบเอ็ด ก็คือเป็นแบบยื่นสำหรับคนที่มีเงินเดือนประเภทเดียว สำหรับภงดเก้าสิบเนี่ยจะเป็นแบบยื่นของคนที่มีเงินได้อย่างอื่นด้วยนอกจากเงินเดือนนั่นเองนะคะ จำง่ายๆ หลังจากที่เราคำนวณภาษีได้แล้ว เราก็จะทราบแล้วว่าเรามีภาษีชำระไหมหรือเป็นภาษีขอคืนนะคะ เราก็จะต้องทำการยื่นแบบ ช่องทางในการยื่นแบบเนี่ยก็จะมีอยู่ที่สามารถที่จะไปยื่นได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือยื่นผ่านออนไลน์บนเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ การยื่นผ่านผ่าน ผ่านที่บนเว็บไซต์ของกรมสรรพากรเนี่ยมันก็จะได้รับความสะดวกสบายนะคะ ประหยัดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางออกไปนะคะ ไม่ต้องไปผจญกับโควิด สิบเก้า อะไรก็ตามนะคะ รถติดโอ้ปัญหามากมายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังติดรูปแบบเดิมอยู่ก็คือไปหาเจ้าหน้าที่ไปยื่นที่สำนักงานนะคะ ก็สามารถไปได้โดยจะต้อง เอ่อถือเงินสดไปหรือเช็คนะคะ หรือบัตรเครดิตนะคะ ก็จะมีช่องทางในการชำระ ตามที่แจ้งไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ยื่นแบบออนไลน์เนี่ย คุณก็สามารถผ่านช่องทางยื่นชำระผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ก็คือตัวช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็พวกชำระ iBanking e-payment นะคะ หรือว่าไปชำระที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่เคาน์เตอร์แบงก์ได้นะคะ แต่ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ไม่มีภาษีชำระก็สามารถที่จะยื่นแบบเพื่อขอคืนได้นะคะ ขอคืนภาษีเนี่ยแนะนำเลยว่าแนะนำให้ยื่นแบบผ่านออนไลน์นะคะ เพราะตัวข้อมูลเนี่ยจะสามารถ โยนเข้าไปหาเจ้าที่ได้เลยนะคะ ผ่าน เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็คือจะยิงตรงไปที่ เอ่อ ตัว ไปไปที่กรมสรรพากรเลยนะคะ ในตัวข้อมูลนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีการจ่ายงานไปให้เจ้าที่งานคืนภาษีได้อย่างรวดเร็วนะคะ การได้รับเงินคืนก็จะเร็วขึ้นช่วยลดระยะเวลาในการได้รับเงินคืนนะคะ สำหรับกำหนดเวลาในการยื่นแบบนะคะ ก็ แบบยื่นสิ้นปีนะคะกำหนดเวลาในการยื่นก็คือต้องยื่นภายในเดือนมกราถึงเดือนมีนาคมนะคะ แต่ถ้ายื่นออนไลน์คุณจะได้รับขยายเวลาในการยื่นไปอีกแปดวันนะคะ การ กำหนดเวลาในการยื่นนี้นะคะ คุณต้องนำเงินได้จากปีที่ล่วงมาแล้วมายื่นในปีถัดไป ยกตัวอย่างเช่นในปีนี้นะคะ เป็นปีภาษี สองห้าหกสาม คุณจะต้องนำเงินได้ทั้ง สิบสอง เดือนของปีภาษี สองห้าหกสาม เนี่ยไปยื่น ในกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดก็คือมกรากุมภามีนานะคะ สองห้าหกสี่ แค่นั้นเองเนาะ แต่ ทั้งนี้ถ้าคุณยื่นแบบเกินกำหนดเวลานะคะ มันก็จะมีบทกำหนดโทษนั่นคือค่าปรับกับเงินเพิ่มนะคะ สำหรับค่าปรับเนี่ยก็จะกำหนดไว้ที่แบบละไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ ส่วนเงินเพิ่มนะคะก็จะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือน ก็คือเอาตัวภาษีตั้ง สมมุติว่าใน ปีภาษีนี้คุณมีภาษีต้องชำระ หนึ่งร้อย คุณก็ต้อง หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยจำนวนเดือนนะคะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายนั่นก็คือ หนึ่ง ภาษี สอง เงินเพิ่ม สาม ค่าปรับนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆที่จะบอกเล่าให้ผู้เสียภาษีฟังนะคะ เพียงเท่านี้เนาะ แต่ต่อมาก็จะค่อยๆมีคลิป อธิบายเกี่ยวกับภาษีเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีที่เป็นบุคคลธรรมดาทุกท่านนะคะ หรือจะใครก็ตามนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ขอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ภาษีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่ใครๆคิดนะคะ เห็นไหมคะว่าเข้าใจง่ายเนาะแป๊บเดียวเองเข้าใจกันหมดแล้ว ก็ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ TaxeasyByPK นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Taxeasy by พี เค ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะพี่พี่